โอเคสวัสดีครับอาจารย์ไมกลุ่มนะ อันนี้เป็นทรงนักเรียน หรือทรงทหาร อาจารย์เคยสอนแล้วว่าทรงทหารกับทรงนักเรียนไม่เหมือนกันเนาะ ทรงนักเรียนจะมีความยาวด้านหน้า เห็นไหมจะมีความยาวด้านหน้าอยู่เราเรียกว่าทรงนักเรียน แต่ถ้าเป็นด้านบนเสมอกันทั้งหมดเลยเป็น skinhead เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้จะจัดอยู่ในพวกหมวดของทหารเข้าใจความหมายไหมครับหรือถ้าเป็นแฟชั่นหน่อยก็จะจัดอยู่ในหมวดของพวก skin fade ที่เป็นลักษณะการไถเบอร์และกันขอบเน้นขอบข้างๆก็จะเป็นงาน fade แต่เนี้ยเป็นทรงนักเรียนซึ่งทรงนักเรียนสำหรับนักเรียนแล้วเป็นทรงที่ยากถูกต้องไหมครับดังนั้นเทคนิคในการทำทำแบบไหน แนวเส้นของทรงเรียนคืออยู่บริเวณนี้ถูกต้องไหมครับเนาะปรับฟันถอยหลังนิดดิจเก เดี๋ยวโดนนะ เดี๋ยวโดนนะ หาเรื่องโดนหาเรื่องโดนแล้วเดี๋ยวก่อน อ่ะ ทำไมทุกครั้งเวลาตัดทรงเรียนส่วนใหญ่เลยนะเทคนิคอาจารย์อาจารย์จะปรับฟันลงทีหนึ่งหรือสองที เพื่อที่จะไม่ให้มันเกรียนจนเกินไปและมันง่ายต่อการไถ ทรงนักเรียนอาจารย์พูดเลยว่า ลุงตู่ไปปิดโทรทัศน์แป๊บนึง ปิดเลยปุ่มสีเขียวนู่นนู่นรีโมทอยู่ตรงทีวีรีโมทอยู่ตรงทีวี โอเค นู่นนู่นรีโมทอันนู้นตรงทีวีอ่าโอเคครับปิด โอเค เทคนิคของการไถทรงนักเรียนนะถ้าเราตั้งแบตเตอรี่ไม่ดีการไถก็จะทำให้เราทำงานลำบากมากๆดังนั้นเราปรับฟันลงสักทีนึงก็ได้หรือสองทีก็ได้แล้วเราก็ตั้งแบตเตอรี่เฉยๆแล้วก็ไถไป ดูนะ สำหรับนักเรียนใหม่นะไถ ใช้เทคนิคอันนี้จะสอนในลักษณะที่คนเป็นช่างแล้วตั้งลักษณะนี้ไถ เปิดหน้าแบตเตอรี่ขึ้นลอยๆขึ้นไป ลอยๆขึ้นไปลอยๆขึ้นไปลอยๆขึ้นไป ทำลักษณะอย่างนี้ คุณอย่าพยายามกดน้ำหนักมือ ถ้าคุณกดน้ำหนักมือบวกกับลูกค้ามีอายุผิวหนังเหี่ยวย่น ก็จะทำงานยากเห็นไหม
เบียนเบียน
ง่ายเลยนะ
เบียนเบียน
อ่ะต่อเราทำต่อครับ
เบียนเบียน
เปื้อนเปื้อนมันเปื้อน เอียงคอลูกค้าก็ไถเหมือนเดิมตั้งธรรมดาแล้วดันมันขึ้น ดันขึ้นถึงแนวเส้นไถเสยตรงๆขึ้นไป ผิดกับตอนเราเรียนตอนเราเรียนอาจารย์สอนว่าไง ให้เป็นขอบถูกต้องไหมครับ แล้วทำไมอาจารย์ถึงไม่สอนแบบนี้ตั้งแต่ทีแรก ที่อาจารย์ไถสอนให้เกิดขอบเพราะมันจะทำสู่เรื่องของกระบวนการของการทำเฟดไงจำได้ไหมอาจจะเป็นลักษณะงั้น แต่ถ้าเป็นทรงนักเรียนแบบนี้ เราไถแบบง่ายเลย ง่ายเลยไถตรงๆเลยง่าย ตั้งธรรมดาตั้งไปไม่กดน้ำหนักมือเห็นไหมในการไถเราแค่ดันตัวแบตเตอรี่ขึ้นไปเฉยๆ ถ้าไม่สอนสมมุติถ้าคลิปนี้ไม่สอน อาจารย์ตัดเสร็จแล้ว เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเทคนิคในการทำงานมันมีหมดแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่
อาจารย์ปรับลงเพื่อแล้วมันไม่มันไม่เกณฑ์หมดอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่มันไม่มันไม่เกรียมหมดแต่มันจะทำให้การไถง่ายไม่ติดขัด
เราต้องมาเก็บอีกทีไหม
ไม่ไม่ต้องครับ
ติดใช่ไหมใช่ครับ
มันจะติด
ถ่ายยากอาจารย์
แต่เราต่อไปเราก็ต้องทำปรับลงมาหน่อยใช่ไหมทุกครั้ง
ก็แล้วแต่เทคนิคอันนี้คือเทคนิคนี่คือการเรียนที่เป็นเทคนิคแล้วง่ายเข้าใจป่ะ
ครับ
แต่ถ้า สมมติว่าอาจารย์หนูปรับความถอยหลังแล้วทำไมหนูยังไถยากอยู่นั่นประเด็นคืออะไร ประเด็นคือการไปตั้งตัวแบตเตอเลี่ยน เข้าใจป่ะดังนั้นถ้าคุณตั้งให้ถูกต้องคุณวางให้ดีๆคุณก็จะไถง่ายแต่ถ้าคุณวางไม่ดีคุณไปวางอย่างนี้แล้วขูดมันก็จะเจ็บเห็นไหมเจ็บ ดังนั้นคุณตั้งให้มันดีๆ สัมผัสแบบไหนสัมผัสเหมือนลูกเข้าใจความหมายไหม อ่าโอเค นี่จะประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นแน่นอนพี่หลีมาถือนิดนึงถือนี้ เราเก็บแบบปกติด้านบน ด้านบนถูกสอนเอาไว้ว่าให้เข้าด้านหลังต้องไหมครับ นะให้เข้าด้านหลังใช่ไหมแต่เราเป็นช่างแล้วเราไม่จำเป็นแล้วเราใช้เทคนิคการทำงานเลยคือยืนเข้าด้านข้างเลย เก็บขอบ ไล่ไปที่ก็ข้ามขั้นตอนไปเหมือนกับที่เราเข้าด้านหลังแล้วก็ขยับซ้ายถูกต้องไหม
ครับ
แต่อันนี้เราไม่เข้าด้านหลัง
เราสายตัดเป็นคู่
จำได้ไหม แต่ประเด็น แล้วทำไมอาจารย์สอนให้เข้าด้านหลังล่ะคะทำไมไม่สอนแบบนี้ไปเลยคะ
ฝึกตามขั้น
สำหรับการเรียนครั้งแรก
ฝึกตามขั้นตอนให้มันง่ายกว่า
การเข้าด้านหลังมันทำให้นักเรียนฝึกทักษะของทรงอเมริกันลานบินได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
นะอ่ะพอเราเริ่มเรียนเป็นแล้วเริ่มอะไรเป็นแล้วดังนั้นทรงนักเรียนที่เป็นลักษณะอย่างนี้เราสามารถข้ามขั้นตอนได้เลยโดยการเก็บด้านข้างแล้วไล่ไปเลย พี่หนิงอยู่เฉยเข้ามาใกล้ๆก็ได้เออไม่ต้องกลัวเดี๋ยวอาจารย์หาเหลี่ยมเอง ถือกล้องดีๆ อ่าเห็นไหม เราก็วางเป็น step ผมด้านหน้าเห็นไหม ไล่มาแล้วมีความยาวด้านหน้าปล่อยไปก่อนถูกต้องไหมครับขอบลบไปหาย เปลี่ยนด้านข้างทอ มายืนเฉยๆอ่ะก็วางอยู่ลักษณะนี้ เปิดหน้าหวีขึ้น พยายามก้มมองตัวเองนิดนึงดูซิว่าข้างบนที่เราตัดไปมันเสมอกันไหมมันเก็บกันหมดหรือเปล่า มันดูกลืนกันไหม นี่เป็นเทคนิคแบบธรรมดา เป็นเทคนิคในการข้ามขั้นตอนเราไม่เข้าด้านหลังถูกต้องไหมเราสร้างแนวเส้นเราถ่ายเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้าแบตเตอรี่ขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นขอบอันนี้คือหนึ่งเทคนิคการเข้าด้านข้างต่อเลยเป็นอีกหนึ่งเทคนิค
ครับ ครับ
สิ่งที่มันได้มาคือมันทำงานเร็ว แต่ก่อนที่จะนักเรียนจะมาทรงนี้ได้นักเรียนก็ต้องเริ่มต้นจากเข้าด้านหลังขยับตรงกลางซ้ายขวาเพื่อจะเรียนรู้เรื่องของ การวางหวีเทคนิคของทรงอเมริกันลานบินการยกหวีลอยเห็นไหมมันเทคนิคในการสอนไม่ได้เหมือนกันนะนักเรียนนะ คราวนี้เรารู้สึกว่าทรงนักเรียนของเราเริ่มเริ่มที่จะ เริ่มที่จากด้านบนจากสั้นแล้วก็ไล่ไปยาวด้านหน้า ด้านข้างไม่มีขอบแล้วเพราะเราถ่ายง่ายๆนะ คราวนี้เราดูความเรียบร้อยด้านหน้า กระจกมองเอาออกอีกนิดนึงเพื่อให้มันดูกลืนกันไป ยกลอยๆ อ่ะนี่ คือเสร็จสำหรับทรงนักเรียน จะเป็นลักษณะนี้ ดังนั้นหัวนี้ที่ได้เทคนิคคือ การวางแบตเตอรี่การไถไม่ไม่มีขอบเนาะแล้วก็การลดขอบเข้าด้านข้างแต่เราไม่เข้าด้านหลังเห็นไหมดังนั้นทรงเนี่ยมันมีเทคนิคหลายๆอย่างสำหรับทรงนักเรียนดังนั้นนักเรียนไม่ต้องไปนั่งกลัว ว่าตัดไม่สวย โอ้อาจารย์บางตัดง่ายนะหัวคนงอกๆก็เลยไม่เห็นขอบไม่ต้องมานั่งเก็บไล่เฟดอะไรมากมายถ้าเรารู้มีเทคนิคเร็วกว่านี้อีก เทคนิคที่เร็วอาจารย์ตัดทรงนักเรียนอยู่แค่สองนาทีกว่าๆผมยาวกว่านี้โดยการวางแบตเตอรี่แล้วไล่หมุนเก้าอี้รอบหนึ่งแล้วก็เบอร์หนึ่ง เห็นไหมการใช้เบอร์หนึ่งด้านบนตรงนี้ ที่เราไม่ได้ใช้หวีเราก็สามารถทำได้เช่นกันแต่เราต้องมาใช้หวีเก็บบริเวณตรงนี้เช่นกันเห็นไหมมันมีเทคนิคแต่ถามว่าทำไมไม่สอนแบบนั้นล่ะครับถ้าอาจารย์สอนแบบนั้นคุณก็จะได้แบบนี้อย่างเดียว คุณก็ไม่รู้จักทรงอเมริกันลานบินคุณไม่รู้จักวิธีการทำให้เร็วเข้าใจความหมายไหมดังนั้นเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บังสอนให้มันสามารถใช้ได้จริงหมดอาจารย์บังใช้เบอร์หนึ่งเลยเหรอครับใช้สิลูกค้ารอเต็มร้านเลยตัดทรงนักเรียนก็ต้องไล่ตรงนี้แล้วเก็บขอบเอามันจะได้เร็วขึ้นเข้าใจความหมายไหม
ครับ
นี่คือเทคนิคของการเรียน โอเคไปแล้วครับขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ
ไฟ ไฟ